เดวิด ชมิชผู้ก่อตั้งของเราเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์และนักประดิษฐ์ระดับโลก ผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีของ LifeWave ได้ประสบผลสำเร็จในด้านวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูสุขภาพเมื่อไม่นานมานี้ ด้วยแผ่นกดจุด LifeWave เพียงแผ่นเดียว นักวิจัยทั่วโลกต่างใช้เวลากับเรื่องนี้มาหลายปี แม้แต่ใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ก็ยังทำไม่ได้ ขอแนะนำ LifeWave X สามสิบเก้า ผลิตภัณฑ์แรกของโลกเพื่อความสมดุลของร่างกาย การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในด้านวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูสุขภาพ ที่ช่วยให้ร่างกายของเรากลับสู่สภาวะที่แข็งแรงและอ่อนเยาว์ขึ้น โดยไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นใดทำได้ ความลับน่ะเหรอ ก็ใช้พลังของการกดจุด เช่นเดียวกับการฝังเข็มที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่า เป็นจุดที่สามารถสร้างความสมดุลให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ลองคิดดูสิ นี่แหละคือสิ่งที่จะช่วยสร้างและฟื้นฟูเซลล์และโครงสร้างทั้งหมดของร่างกายมนุษย์ ทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของอวัยวะ เนื้อเยื่อ เลือด และระบบภูมิคุ้มกันของเรา และทำหน้าที่เป็นระบบซ่อมแซมภายในของทุกส่วน แต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ร่างกายเราจะมีประสิทธิภาพลดลง ความสามารถในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายก็ลดน้อยลง ความจริงแล้วเมื่ออายุ หกสิบ ร่างกายจะเริ่มทำงานได้ช้าลงอย่างมาก แต่ทั้งหมดนั้นจะเปลี่ยนไปเมื่อใช้แผ่นกดจุด LifeWave X สามสิบเก้า เพียงแผ่นเดียว ติดบนร่างกายตามคำแนะนำ X สามสิบเก้า จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายทำงานได้อย่างสมดุลมากขึ้น การควบคุมนี้ส่งผลต่อพละกำลังและความสุขสบายในระดับที่ไม่น่าเป็นไปได้เลย เพียงแค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วส่วนที่ดีที่สุดคืออะไร ก็เหมือนแผ่นกดจุด LifeWave ทั้งหมด X สามสิบเก้า นั้นปลอดภัย ไม่เสี่ยง และคุ้มราคาอย่างเหลือเชื่อ ดูว่าผู้คนพูดถึง LifeWave X สามสิบเก้า อย่างไรกันบ้าง ย้อนไปดูงานวิจัยทางคลินิก สิทธิบัตรหลายรายการ และการพัฒนาตลอด ยี่สิบ ปี ข้อดีเหล่านี้เพียงข้อเดียวก็น่าประทับใจแล้ว แต่ X สามสิบเก้า ได้ผลมาก มันส่งผลต่อทุกส่วนในร่างกายคุณ ทั้งรูปร่างหน้าตา ความรู้สึก สมรรถนะ และการฟื้นฟู ได้เวลาที่คุณจะสัมผัสพลังของ X สามสิบเก้า แล้ว อยู่ยืน อยู่ดี อยู่ยาว สัมผัสพลังของ LifeWave ได้แล้ววันนี้